โครงการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง OBEC Zero Dropout สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้การนำโดยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ให้ความสำคัญกับคนทุกกลุ่ม เพื่อให้คนไทยทุกคนได้รับโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมกัน โดยกระทรวงศึกษาธิการได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ และถือเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องการให้การศึกษากับนักเรียนทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียมกัน เพื่อแก้ปัญหาเชิงรุกเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษา โดยถือเป็นการคืนโอกาส สร้างอนาคตให้เด็ก เพื่อแก้ปัญหาระยะยาวของประเทศ ตามนโยบายรัฐบาลที่จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ด้วยเหตุนี้จึงมีการแก้ปัญหาเด็กและเยาวชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษาเป็นวาระแห่งชาติ การมุ่งสู่เป้าหมาย Thailand Zero Dropout จึงจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพ และเป็นไปได้จริง โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมคุรุสภา กระทรวงศึกษาธิการ นำโดยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับ สิบเอ็ด หน่วยงาน เพื่อแก้ปัญหานี้ กระทรวงศึกษาธิการได้จัดทำมาตรการขับเคลื่อนประเทศไทย เพื่อแก้ปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาให้กลายเป็นศูนย์ ภายใต้โครงการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง หรือ OBEC Zero Dropout มิติการดำเนินงานตามนโยบายการดำเนินงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โครงการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง OBEC Zero Dropout มิติที่หนึ่ง มิติการป้องกัน มีหลักประกันโอกาสทางการศึกษาเพื่อป้องกันการหลุดออกจากระบบการศึกษา อาทิเช่น ทุนปัจจัยพื้นฐาน การจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่น และ OBEC Care มิติที่สอง มิติการแก้ไข มีการปรับการเรียนการสอน หนึ่งโรงเรียน สาม รูปแบบ โรงเรียนมือถือ Mobile School การเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime การเทียบโอนหน่วยกิตรองรับการเทียบโอนวุฒิการศึกษาและคุณวุฒิวิชาชีพ และการเรียนรู้และส่งเสริมการสร้างรายได้ มิติที่ สาม มิติการส่งต่อ มีการส่งต่อศูนย์การเรียนตามพรบการศึกษาแห่งชาติมาตราที่ สิบสอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัด สกร และสถานพินิจต้นแบบ มิติที่ สี่ มิติการติดตามดูแล ตำบลต้นแบบ มีการจัดการศึกษาโดยหน่วยงานพื้นที่ร่วมกับสถาบันการศึกษา ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และครูแนะแนว ครูที่ปรึกษา มีบทบาทเข้ามาติดตามและดูแลนักเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยว่าที่ร้อยตรี ธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ขับเคลื่อนโครงการ พาน้องกลับมาเรียน OBEC Zero Dropout โดยทำการ Kick Off ในการประชุมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศ ณ โรงแรมไดมอนด์พลาซ่า ได้ทำการติดตามและรวบรวมข้อมูลนักเรียนผ่านระบบ OBEC Zero Dropout และให้ทุกเขตพื้นที่การศึกษารายงานข้อมูลทุกสัปดาห์ เพื่อวางแผนและกำกับติดตาม ภายใต้โครงการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง OBEC Zero Dropout ในทุกสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และสถานศึกษามีความทุ่มเทในการลงพื้นที่ติดตามนักเรียน คิดค้นหาวิธีการที่เหมาะสมตามบริบทพื้นที่ คิดค้นวิธีการจูงใจให้นักเรียนกลับสู่ระบบแต่ละเขตพื้นที่การศึกษา ขับเคลื่อนการพาน้องกลับมาเรียน ทำให้เกิดนวัตกรรมที่เหมาะสมกับบริบทพื้นที่ ได้โมเดลต้นแบบ ค้นพบวิธีการปฏิบัติที่ส่งผลให้เกิดผลสำเร็จเกิดความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ บูรณาการความร่วมมือในรูปแบบที่หลากหลาย จากการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ทุกเขตพื้นที่การศึกษา จำนวน สองร้อยสี่สิบห้า เขตพื้นที่ สามารถติดตามน้องกลับมาเรียนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้นักเรียนมีประสิทธิภาพ และสามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข นำไปสู่ เรียนดี มีความสุข
การรับวุฒิวันนี้ก็รู้สึก ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจไม่คิดว่าจะได้รับวุฒิค่ะ ทางบ้านสถานะยากจนค่ะ อยากช่วยที่บ้านทำงานค่ะ เพราะว่าแบบถ้าเรียนต่อก็แบบไม่มีทุนในการเรียนต่ออะไรประมาณนี้ค่ะ อยากรีบทำงานช่วยพ่อแม่ส่งเงินให้พ่อแม่ใช้ค่ะ ก็อยากขอบคุณทุกๆคนนะคะที่แบบสนับสนุนในการเรียนค่ะ และก็โครงงานครอบครัวน้องมาริวอยากขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ
ทำดี ทำได้ ทำทันที เรียนดี มีความสุข